เอ้ย
สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
เหลือ
อ่ะ
ลืมสคริปต์
ก็ เห็นเพื่อนๆเครียดกันเครียดกันไหมโอม
เฮ้ยไม่ค่อยเครียดเลย
กลับมาเซฟ
แลบอะ
แล้วไป
เซฟไป 2007ไป
แล้วว่า
30คะแนน
บอกแม่ว่าจะเอา A ไปฝาก นี่วิด F แล้ว
เดี๋ยวกูบวกต่อให้ไม่เป็นไร
ไอ้ยิ่งหมา
เฮ้ยไอโอมคนบาปไอ้เหี้ยมันบาปจริงว่ะ
สอบห้องเดิมแม่งก็โดนเหมือนเดิม
เออเนี่ยกูเนี่ยไอแลบเนี่ยกูหายไป30คะแนนแล้วเนี่ย save ผิดเป็น2003ไปใช่ไหมแต่ กูก็ยังไม่ยอมแพ้ว่ะกูก็ยังเนี่ยกูก็ยังตอนเนี้ยเที่ยงคืน เที่ยงจะตีหนึ่งแล้วเนี่ยกูก็ยังต้องนั่งอ่านอังกฤษอยู่เว้ย
เอ้ยกูแถมให้
เออเพิ่งเล่นคอเสร็จเมื่อกี้นั่งอ่าน
เออ <laughs> เนี่ยแล้วพวกมึงอ่ะที่พวกมึงไม่ได้แค่วิชาเดียวแล้วมึงท้อมึงแบบมึงจะไม่เอามึงจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้มึงอาจได้อิงมากูเว้ยกูโง่อิง
มึงได้ลองพยายามหรือยังเว้ยถ้ามึงยังไม่พยายามให้สุดนะเว้ยมึงอย่าหยุดจนกว่าจะถึงจุดสุดยอดเว้ย
รอ นี่
มันจะสุดยอดด้วยวะ
ไป
เออ
ชอบยิงนักเลงอ่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้เพื่อนเรามีทั้งหมด
13อุ้มยิงจำไม่ได้
112
เออไอ้แฟมหาย
112 คน 112คนกูว่า ถ้ากูอยากขึ้นปี2ไปอ่ะกูก็อยากมีเพื่อนอีก111คนตามกูไปด้วยว่ะ
รอ
หรอ
จริง
รอ
ใช่ไหม
แต่เอฟอินโทรหน่อย
มันสำหรับใครที่ save ไฟล์ผิดนะเว้ย
ไม่ต้องเสียใจ
เป็น 2007อ่ะ
ไม่ต้องเสียใจมีไอ้เหี้ยนี่เป็นเพื่อน
ไม่ต้องเสียใจ มีกูด้วย <laughs> เดินออกมาเฮฮา
เออ
intro เว้ย
แล้วใครไม่ตั้งชื่อไอ้เนี่ยเลขประจำตัวโฟลเดอร์อะไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ตกใจ
มันอยู่ในมันหัวกูเองอะ ก็เลขแบบประจำเลขประจำตัวกูใช่ป่ะโฟลเดอร์นี้ปุ๊บบนหัวกูแม่งเขียนว่าไม่ตั้งชื่อไฟล์ ไม่รู้ของใคร
ของมึงเหรอ
โอ
ไม่ใช่ก็กูอยู่ข้างใต้
้
อ่ะ
โคตรสวยเลยเหี้ยวะ
โอเค
โอ้มึงไม่อะไรกูไปได้กลับบ้านมึง
แล้วอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยว่า
ร้องไห้
ไอพวกเราทำ intro ได้ไหม intro ทฤษฎีได้ไหม
ได้
ได้ไหมเพราะ
พอได้
อะไร
พอ
ไอ้เหี้ยนี่อ่านถึงตี 5
กูอ่านยันตี 5ไอ้เหี้ยอ่านไป8 รอบ
เออ
เอ็มน้อยไป2 ขวด
เอ็นร้อยไป2ขวดแล้ว
ไอ้เหี้ย Tin หลับตั้งแต่เที่ยงคืนละ
แต่เฮีย Tin อ่านมาก่อนหน้านี้แล้วเว้ยคือไอ้ Tin อ่ะมันอ่านเตรียมตัวมา2อาทิตย์3อาทิตย์แล้ว
ตั้งแต่ไม่เปิดเทอมอ่ะ
แต่พวกกูอ่ะมาเล่นกัน 2-3 วันมันก็เลยต้องแบบ อ่านกันเยอะๆหน่อย ไอ้มันไม่ยากหรอกแต่แค่เราอ่านถ้าเราอ่าน เรามีความรู้เข้าห้องสอบอ่ะกับหัวเปล่าๆเข้าห้องสอบอะไรมันทำได้อ่ะ ก่อน
ไม่รู้
ที่มึงจะท้ออ่ะมึงลองพยายามก่อนเว้ยแล้ว ถ้ามึงพยายามแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะ มึงก็ยังได้พยายามปะวะดีกว่ามึงไม่ได้ทำแล้วมึงแบบ เฮียไม่ไหวแล้วว่ะกูท้อว่ะกูแบบ กูไม่ไหวหรอกกูซิ่วดีกว่ามึงซิ่วที่นี่ไปเว้ยเดี๋ยวมึงก็ไปซิ่วที่อื่นอีกถ้ามึงไม่อ่านหนังสือ
เออ
ใช่ไหม
เออ
จริงนะจับมือ
จริง
หูแม่งหล่อขึ้น 90% ว้าวอุ้ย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 
หลังจากที่ อัพหลังจากที่ save ไฟล์เป็น2007
อุ้ยกูอ่ะมึงก็ความรู้สึกกูนะเว้ยกูแบบสัญญากับแม่เว้ยแบบแม่ครับโอมจะแบบเอาเอไปฝากแม่แล้ว
นี่
2-3 ตัวครับ พอรู้ว่ากู save ไฟล์ผิดปุ๊บนะเว้ย
บอกแม่
น้ำตากูคออ่ะจริงออกข้อสอบมา
หายไปตัวนึง
วิดเอฟอะ
น้ำตากู หน้าแหละทฤษฎีอ่ะไอ้เหี้ยน้ำตากูคอเลยแบบ
เฮ้ยแต่ที่
วันนี้แม่งกลับมาหอไม่คุยกับกูเลย
หลับหลับกันหมด
หลับไม่ใช่เศร้าละหลับ
หลับกันหมดเลย
โอเคก็
เออ ไม่อย่าคิดนะว่าไอ Tin ทำทฤษฎีได้ไอ Tin ก็มั่วเหมือนกัน
เออ
เออแค่นั้นแหละ
ก็
ยิงสดจากถ้ำมังกร
เอออย่านานมากเดี๋ยว
มาให้กำลังใจ
เหลืออีกกี่วิชาวะ
โอ้อีก5 วิชา
อีก5 วิชาก็
เหรอเออ5 วิชา
คือถ้ามึงไปอ่านรวมๆไม่ไหวแล้วเว้ย มึงเหลือเวลาอย่างเงี้ยมึงทุ่มเวลาอ่านวิชาหนึ่งให้มันเทพๆไปเลย แบบสมมติพรุ่งนี้อ่านอิงไง
อะไรอะ บาสปะ
มึงอ่านอิงเว้ยอ่านอิงไปเว้ยพอสอบอิงจบมึงค่อยอ่านคอมโปยาวอีกทีเว้ย
อืมใช่
นะเป็นวิธีของกูว่ามัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้าสมมติพรุ่งนี้อ่านอิงเงี้ยมึงมัวจะไปพะวังคอมโปอย่างเงี้ยมึงจะ
นี่เว้ยนี่เว้ย
และนี่เคล็ดนี่เดี๋ยวเคล็ดลับของพวกกู3
ช่วยได้เว้ย
คนเว้ย
ตีห้าเว้ย
นี่ครับ ปลึง นี่
เน้นเน้นนะเน้นเน้นว่า
มันทำให้ เบอร์เนสกาแฟหนึ่งกระป๋อง M100 เนี่ยสตอ
ทั้งคืน
ม 1 ขวดเดี๋ยวก่อนนะ3 ทุ่มยันตี 5ครับ
ตื่นทั้งคืนครับ
รับรอง ตื่นทั้งคืนขนาดตี 5กูจะนอนนะ
<laughs> ไม่นอน
กูไม่อยากนอนนะเว้ยพวกแม่งแบบนอนกันแล้วก็กูต้องปิดไฟให้มันไงกูเลยต้องไปนอนกู
เอ้ยไม่ต้องห่วง
นอนไม่หลับ
ไม่ต้องแปลกใจเพราะกูแดกอะไรกูก็หลับอยู่ดีอะ
พอละ 5 นาทีละ
นี่
มันจะนาน
กึบโชว์
อ่ะยุบโชว์อ่ะพรีเซนเตอร์ละ
รู้สึกไงบ้างครับ
อุ้ยฝาตก
คืนนี้อิงครับ
ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ9
จัดไป
โมงถ้ากูไม่สายนะ ถ้ากูตื่นทันนะ9
อ่ะ
โมงเจอกันห้องอิงโอเคนะ
โอเคทุกคนอย่าลืมอ่านหนังสือแล้วพรุ่งนี้อิง
เจอกัน
กูว่าไม่ได้อ่านคลิปแล้วหรอกกว่าจะได้ดูว่าสอบเสร็จพวกเนี้ย
เออไม่เป็นไรถือว่าเผื่อ
อ่ะสู้ๆทุกคน เหลืออีกหลายวิชาอยู่ เราจะไปปี 2ด้วยกันครบทุกคนโอเค
โอเคนะ
โชคดีบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบ
บ๊าย
ย
าย
บาย